สวัสดีครับผมนัทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำราคาในการผ่านด่าน TWS1 แบบธรรมดากันนะ ซึ่งด่านตัวนี้นะครับเราจะปลดได้จากการทำตัว Diary นะก็คืออันนี้นะครับก็คือ ผ่านด่าน TW4 โดยที่ศัตรูแตะเสาเราไม่ได้เลย แล้วก็ ผ่านด่าน TW6 โดยที่เราไม่ใช้เสาโดยที่เราไม่แย่งเสามาเลยสักอันนะครับแล้วก็ จากการคอรัสทั้งหมด20ตัว แล้วก็ผ่านด่าน TW8 โดยที่ใช้ตัวละครไม่เกิน6ตัวนะครับก็คือทำ4อันเสร็จนี้ทำ4อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะปลด TWS1 มาให้นะครับ แล้วก็หลังจากเล่น TWS1 เสร็จแล้วก็จะทำอันนี้ผ่านนะครับแล้วก็จะปลด TWS2 มาให้นะ ซึ่งในด่าน TWS1 เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ทางเข้าฐานเราอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าศัตรูจะมาได้จากทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ย กัน2ฝั่งนั่นแหละ ก็กันเลนนี้เลนหนึ่งนะครับแล้วก็กันตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะหลักๆก็คือยึดเสาให้ไวๆนะครับก็จะผ่านได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับอันนี้เป็นตัวละครที่ผมใช้นะไม่ได้ใช้6ดาวเลยนะครับก็ มี sniper 2ตัว เอามายิงพวกตัวดูดเสานะครับแล้วก็เอามายิงไอตัวระเบิดด้วยนั่นเองลืมให้ดูศัตรู ก็อันนี้มากันครบครันนะที่สำคัญคือมีเจ้าตัวระเบิดแบบสีแดงมาด้วยนะเพราะฉะนั้นมันเก่งนะตีแรงกว่าเดิมแล้วก็เลือดแล้วก็อึดกว่าเดิมด้วยแล้วก็ระเบิดแรงกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคอรัสซัดด้วยนะครับก็ <coughs> หลักๆคือเอาเสามาให้ไวๆนะครับ ตัวละครที่ผมใช้เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม snipe 2ตัวนะเอามายิงตัวดูดเสาแล้วก็มายิงตัวระเบิดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ Defender 2ตัวอันนี้เนี่ยเอามา ค้ำเลนนะครับ Nearl เนี่ยจะไปยืนชนเจ้าตัวระเบิดนะส่วน Cuora เนี่ยไปยืนมนชนมอนอื่นๆนะครับ ส่วน Gravel อันนี้ก็ เอามาแย่งเสาเป็นหลัก ยึดเสาหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ย้ายไปยึดเสาหนึ่งต่อแล้วก็ย้ายไปยึดเสาหนึ่งต่อแล้วก็เอามาล่อเป้าแทนพวก snipe อะไรเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Sussurro นี่เป็นตัว heal นั่นเองนะก็อยู่ที่ว่า ตัวแท้งเรายืนไหวไหมถ้าตัวแท้งเรายืนไหวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะแต่นี้ผมเอามาเผื่อแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละครับไปลุยเลยแล้วกัน
集中して視線をまっすぐ前に。
แล้วมาผมลง snipe ไว้นี่ก่อนนะ
毒薬の準備が整いましたわ。
เสร็จปุ๊บก็ลงอีกตัวหนึ่งไว้นี่นะครับ
これでよし。この毒は
ถ้าใครจะใช้ตัวอย่าง Exia เนี่ยต้องระวังนิดนึงเรื่องว่า
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
Exia มันอาจจะ
ここにしようっと。
คือตัวระเบิดมันจะออกทางนี้ใช่ไหมแล้วมันจะออกมายืนตรงนี้นะครับ ถ้าจะใช้ Exia ก็ต้องระวังเรื่องที่ว่า Exia มันอาจจะ
おバカさん。
ไปฆ่ามันแถวๆนี้นะแล้วเสาเราจะโดนแย่งไปนะครับ
我が身汝に死をもた。
ก็ต้องระวังในจุดนั้นด้วยนะ
医者ならここに。
ตรงนี้ถ้าสังเกตดูผมเอา ตัว
絶対許しません。
Gravel มาล่อเป้าให้ Jessica นะครับ ตรงนี้เสามันติดขึ้นมาแล้ว เราถอนออกเลยก็ได้ นะครับ Jessica น่าจะไม่ตายแล้ว
我が道行は汝に死をもたらさん。
อันนี้เราก็มายึดเสานี้ต่อเลยนะ
いい場所ね。
ตรงช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆก็แค่ยึดเสาให้ได้นะ มันก็จะทำงานไปด้วยตัวเองนะครับ เราไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษนะตรงนี้ จะมีเจ้าตัวนี้นะครับที่ว่าเดี๋ยวมันจะเดินเข้ามานะ
我が道行
แนะนำให้เอา
汝に死をもたらさん。
Gravel เนี่ยเอามาล่อเป้ามันหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวตัว snipe เราอาจจะตายได้นะครับแต่ว่า
お待ちしておりましたわ。
ก็ในช่วงแรกๆยังไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่นะ ถ้าเกิด snipe เราอึดพอนะครับ หรือจะเอาตัว heal มาเพิ่มก็ได้นะ อันนี้ยืดเสร็จแล้วถอนออกได้เลยนะครับ
我が道行は汝に死をもたらさん。幻覚が見えるかしら。
เนี่ยสังเกตตัวระเบิดมันมายืนตรงนี้นะ ก็ต้องระวังอย่าฆ่ามันแถวนี้นะครับ เนี่ยเดินออกมาแล้ว เราก็เอากาเวลมาอยู่ตรงนี้
いい場所ね。
เอามาช่วยยึดเสาด้วยแล้วก็ล่อเป้าด้วยนั่นเอง
手加減はしませんよ。
พอฆ่าได้แล้วก็ถอนนะครับ
うん？
เนี่ยทำวนอย่างนี้ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
幻覚が見えるかしら。
อันนี้เรากด skill heal หน่อยก็ได้นะ
戦場は 騒がしくなかったら声を上げてもいいよ。
ถ้ากลัวแบบว่าตัวแท้งเราไม่ไหว
我慢しないで。幻覚が見えるかしら。
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
ここにしよう。
รอเป้าตัวดูดเสา แต่ว่าคอรัสซัสมันมาตีนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตัวดูดเสามันก็จะมาแย่งเสาแทนการมาตี snipe เรานะ
我が道行は
<coughs>
汝に死をもたらさん。
ที่เหลือก็แค่คอรัสซัสตรงนี้แล้วนะครับ นี่ก็เหมือนเดิม ล่อไป
私はあなたの影。
แล้วก็จบด่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับด่าน TWS 1 แบบธรรมดานะครับ ส่วนแบบ Tabulation เนี่ย
この刃
เดี๋ยวค่อยไปว่ากันคลิป
まだ血を吸い足りないって言ってるわ。
อื่นแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย